เอาแต่น่าใสใจจริงฮะดับผมมามาเขียวกอนนีมาฮัชนีเป็นรายเดียวห็นกินแล้วขับดีขทาดนี้ครับครับไปในห้องออกมาบ่ได้ล้มบ้าร่ากันับผมเลยผมเลยบอกไอ้เจ๊เกียก็สิถามอาจารย์บ่าไปยังดอกมองเข้าไปข้างหลังนะครับน้องๆนักดนตรีมีแต่หน้าตาดีขอเสียงผมมืดขึ้นหน้าตาดีกับวงท้องสายทั์ถนนเลยครับขอยก มีทีนีน้ยยให้กับอาจารย์ทองใสอันวนงวงถนนครับอังวนจังหวัไหน,น,นเปนะ็นมังฝรั่งเหรอเนอะทำมังวีคนฝรั่งผมก็จีบเอาเจ้าหุ่นกาานันเลยวล่าไม่ล่งไปจนเมียคน มอขึ้นไปแล้วอาหารก็สร้างให้ไปลุ่มเจ้ามันจนซุ่มเจ้ามันุ่มไเพ่ยซุ่มไสมัยดังเลยอดีตนะพ่อดังๆเพ่ยเพยเก่าเลยอดีตเต่หมอต้นเนี่ยเรากันนะผมโอ้ยเนาเลยนดีกว่าพอโมมอนี้ใเสดีดี่่าจวอง

ร้านลูกล้านก็ห้อ้สุดยอดเงบอกบึงนะ่างข้างลังผมกัเสียดผ้านะผมกับบึงอันนี้รูรูรออีกอย่างห่่อพอจักเป็นรอหาก็เอามาเาห้เกัมาเจ้ยนิ่ไปทั้งลูกบุตวดียว่่ะสตายเนาะครับโอ้สุดยอดสุดยอดพ่อไปหน่นสบายรับเมืองอุ่นโอ้เขาได้เหนไหมป่ะเจ้าว่าอู้เดี๋ยวมันโดนเตี้ยเห็นบ่ะ อวดสุดยอดสุดยอดสรองรักเมืองขบอกสองรักเมืองมปนปีอุ้ยสอปีตามก็สองศนย์ดด้พอใช่ปนีนี้เขาว่ามาจากบ้งมากบ้างมันมหูหูาาคุณนิตาพญาคุณดีได้พอออสุดยอดอีัลกกระนียะาเก ไอ้เนีคนกีรนี่เออิเกิลกตีแต่ว่าไอ้ไปบ็ได้ไปไอ้สวรคอมเนาะไอ้ติอ่าอกกไอ้คมอกติอนหลหน้ไปกสวรนาสรอนลากจอครับโอ้เขาไปดังยุบปมรลสรอไอ้เนี่อ้เนี่ยไปาสวรรคนั่นเองครับไปทาอย่าเนต่ว่าอนนี้มาสอนโชคอย่าง เดียวนี ainsi, ่เป็นนะไปรง้เรื่องเขาไม่แล้วเอาไหวเขาเอาไหวเลยคริงครับก็ต้องมาเทียงยานตับใส่ช่วยมาในมือชัดข้าพี่คุณเขอกรักินีพิอยู่น้องเรือมันแปลก 哪呢？哪呢？哪样？哪路菜呢？我今天收银门了。 รขออนุญาตท่านรายการสักครู่นะครับสำหรับท่านที่พ่อนนี้เป็นพระบัจสายพิทมานะครับเดือดพี่น้องเอาเลยครับขออนุญาตจ้าเล่นไปานแล้วครับเอาเตาออกไปติดไฟข้างนอกให้ติดก่อนก็ยกเข้ามาในครับด้วยความระดุ้งท่านผู้เกียรตินั่งอยู่ในบริเวณข้างในงานนี้เพราะว่าการให้ไฟเกินไปนะครับและเอาไปติดแล้วให้คอยเอาเครับขอบคุณครับเอาจวุ่น ไกรนเฮ็ด่ขายใ่ขายกับตามขาวโมเงกข้าวโมสงหรอเขาสองส่องสื่อเขรื่องนถกเ้ครับพี่น้องเดี๋ยวอะไรบีเีนครับพี่น้องนคนตาเรเอี่่อสีทับถนนกับพี่น้องเลียงคููกันเ่อนอดนสุดยอดเนียนแต่ลตลากรับมอเมนครับจะฟังเพลงไหนก็เขียนเซนตี้ก่อที่ยางมาขอกระไรเด้อทำแต่งทีดีกันเนี่ยแต่งร่อยเดือนด้วยนะพอแจ้งสีบลืมเหมืนว่าพ่อจะเอาพอท่องใส่ไปลองไปใส่กับบก แค่นี้เขาปี่นึงมีสองเนี่ยวเพือนี้คล่งเหมือนวิ่งงครับนั่นคือตัวอย่างที่ถูกต้องนะครับถ้าขอไว้ปากเปล่าพดบอกว่าผมจำบ่กให้ได้จากไปว่างเต็มผูดร้อยแปันนครับเดม่ขอี่ไหนจัดได้เรงนั้นจำได้ทันทีบักเงี้ยงด่านสองร้ยะไต้ชุมแพ่หอจอยจอจอยไออยกต่คนเสียงเง่เจ้ายจาไ่ควนหรอวะ่คนหมูจ้าดงสี่ แท็กอจะจุิกเรโยโยจจุจิกอาจจุจิกแท็กซี่ลยเพื่อน่อแท็กซี่ยังอไ้สิอานไดสิยง้ผมที่ตามเลยผมิตามเลยตำน้านี่เออนี่ค้อต่ำหน้าแหลยต่ำตจนแหลกเลยไปมาสัอสลดจะไม่เข้าใจล่อ้เฮ้ยมาสวนว่ามาทำกดอีกเลยสวน่ไยนออ่ีกมาเสียงคที่

อายู่นตลนเลล่ะเออเจ้าก็ยู่ไปถามว่าตอน่าพ่าอยู่ให้หูบอกเออดีโอ้ยาจตาก่อนโอ้ยยู่ครับแกว่ามกอกสาดวด็นานแล้วพ่อะรเพ่าจำได้อยู่ดิจำได้ยังไงพ่อกันเจอแล้วเราฝันเห็นมึงอยู่เลม่โอ้ยมีฝันพ่ออ่กนฝันฝัน่อฝันพ่ออกว้าประกวดช่แข่งกันเนาะปะกวดแล้วงามกันช่ ันในชิน like ีงมันเสียดจับอิสรเลิว่าเกยียบนมมันแตกนมซิลิโคนในความฝันนควาบฝันตอนห้อยูน่ะโอ้ประเทยประเทไป็นเนเรื่องประเทศไยปเจ้าไอ้ตาตอนกูไปซีเขาปนทรงแกนโอ้ยบ่ข่บักมันทรงแกนมากใสลยใส่เลยไผ่รับเล่นแข้วหรืมันบอกมึมาถามหาเออมังขึ้นหมดเลยใส่เลย

นดกเล็ไเขาสิงกันหรอนี่เขาปีที่เท่าไรปีเก็ดสิบสี่เก็ดสิบสี่นะครับพี่น้องอาจารย์ทอแสงท่าถนนบ้านเราสามสิบยังเก๋วสาสิบยังเย๋โอ้ยยังรู้เ่ได้ะ เมื่อเลี้ยงไปออกไร่การพอซาสิทธย์พ่อซากิทธิ์พ่อสารักองารยพิษชนะาพ่อบางอีลบังอีไออีาจะได้ยีดอกเขาเนี่ยเยอเลยกาวอยู่เลยทงหมอดอกหน่อยเลยผเียเราทุกชุดเลยโอ้ยแกยู เพื่อัหแต่ว่าเลดเลยอลเาลอหลลแว่าเขาแยกกันเายอเด็กด้ยไปคนละท่าแล้วรับพี่น้องดเนี่คือเหตุผลที่เขาแยกท่างกันอเคครับอกเมื่เ็ไปออกลาลา่อนแล้วกัดีดีคัเล่นเป็นัเดอนเียก็บบกอยากุ้งไ

จบคงเรีรักุินพมากา้งญาติุญนาคก็เป็นหนองกุยน้าเ sure. right ุ่นุยนขึ <S <S ้นมาร่กเาอ่งกไฟฝ่าปงนี่มาชักันเียด้วพิช่กเดี๋ยวสิจบิไปนะพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องที่รับสมนะครับพี่น้องครับมีแม่พอ ปลอมอคู่ครับพี่น้องครับอาจารย์ท้องเศรษฐาพนุนครับกับอาจารย์ตาครับโอ้สุดยอดมาหนีลาแหลมลาอาจารย์อ่ลาแหลมครับพี่น้องครับตอบคู่พี่อลิซซ์แล้วครับพี่น้องครับสวัสดีครับา คือปวดหัวตาลายเบามาบ่ยุ่มบ่าอายไปเรียนปวดหัวเอาผัวคงมีแห